ดังใหม่ปังเวอร์อุ้มลักขณาเผยภาพหลังทำจมูกครบ สิบเก้า วัน คุณแม่ลูกหนึ่งที่ครองวงการความเซ็กซี่มาตลอดอย่างอุ้มลักขณา แม้ว่าเธอจะมีลูกน้อยอย่างน้องดิสนีย์แต่ความแซ่บก็ยังคงมีอยู่ แม้พักหลังมานี้เราจะเห็นหุ่นของเธอปัง แซ่บจนทำหนุ่มๆสาวๆตาค้างทั้งไอจีมาแล้ว ล่าสุดคุณแม่ก็อัพดังใหม่แล้วค่ะ เมื่อพบว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เธอได้โพสต์ภาพหันข้างเผยทรงจมูกใหม่ พร้อมบอกใช่จ้ะจมูกใหม่ สิบห้า วัน ไม่ต้องถามแม่ไม่ ซึ่งต่อมาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เธอได้ออกมาโพสต์ภาพ ระยะใกล้ชิดซูมจมูกชัดๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่ค่อยจิกคุ้นหน้าเลย แฮชแท็ก day nineteen ขนาดตอนนี้ก็ยังไม่ยุบเข้าที่สักเท่าไหร่ก็ยังสวยปัง พุ่งขนาดนี้ถ้ายุบแล้วจะปังขนาดไหนล่ะคะเนี่ยคุณแม่อุ้ม